สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2568 นะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวราศีมีนก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นเป็น Eight of Swords นะคะ The Hanged Man 6 ถ้วยค่ะ King of Cups 2 ถ้วย King of Swords Nine of Cups 7 ดาบค่ะ 8 เหรียญ และ 6 เหรียญ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้ก็ถือว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะไม่ราบรื่นเนาะ อาจจะมีสะดุดบ้าง มีปัญหาบ้าง แล้วก็มีเรื่องราวให้คุณได้กลุ้มอกกลุ้มใจอยู่อะค่ะ ก็ถือว่าเดือนนี้จะมีการปรับกันได้ดีขึ้น มีการขอโอกาสกัน มีการถ้าคู่ที่มีปัญหามีประเด็นกันจะมีการกลับเข้ามาเคลียร์ใจ มีการกลับเข้ามา return คืนดีค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าความรักในช่วงนี้มันเหมือนไม่ค่อยหวานแหวว ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ อยากที่จะให้เขาเติมเต็มในจุดนี้เนาะ เขาก็เป็นคนที่ใช่ คนที่ตรงสเปคตรงไทป์คุณค่ะ ในหลายๆคู่ค่ะ อาจจะเป็น ความสัมพันธ์ที่อาจจะมีการตกลงที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังเนาะ ถือว่าเป็นช่วงที่พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ ตรงนี้มีการคิดมีการตัดสินใจ เลือกแล้วคือเธอเลือกแล้วคือเขา แล้วอยากที่จะไปต่อ อยากที่จะปรับตัวเข้าหากันและพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ขอแค่มีเขาอยู่ตรงนี้นะวันนี้คุณพร้อมที่จะสู้ คุณพร้อมที่จะ เดินหน้าสานความสัมพันธ์นี้ต่อกับเขาอะค่ะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ปรับตัว เป็นช่วงเวลาที่พยายามจูน พยายามปรับกันนะคะ แล้วก็ เหมือนดูแล take care กันมากกว่าเดิม แล้วก็ มีการปรับความเข้าใจกันเนาะในหลายๆคู่ที่เคยมีประเด็นที่เคยมีปัญหาค่ะ จะกลับมาเข้าใจกันมากขึ้น เรียนรู้นิสัยใจคอกันมากขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เขากับคุณจะดูแล take care กันได้ดีกว่าเดิมได้มากกว่าเดิม ประเด็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นที่เคยขัดแย้งกันนะตอนนี้เวลานี้เหมือนเข้าใจกัน ดีขึ้นอ่ะมันเหมือนความรักความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้น รู้ความรู้สึกที่คุณมีกับเขา เขามีกับคุณมันชัดเจนขึ้น ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ ปัญหาต่างๆมันจะค่อยๆ มันจะคลี่คลายอะค่ะ ไม่มาเป็นประเด็นกันได้ง่ายๆอีกเนาะ ก็ถือว่าได้เดินหน้าสานต่อความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจังค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะคะ Judgment ค่ะ Queen of Cups The Hierophant 8 ไม้ค่ะ The Lover 6 ดาบ Temperance 3 ดาบ Eight of Swords และ 7 ไม้นะคะ โอเคค่ะสำหรับพลังงานของเขาก็ถือว่าเขาก็ตัดสินใจอะค่ะที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้เขาก็ตัดสินใจที่จะคบคุณแบบจริงจังเนาะ แล้วก็ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาหลงเสน่ห์คุณด้วยซ้ำนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์สำหรับเขาอะค่ะเขาก็รู้สึกได้เขาก็สัมผัสได้ถึงความผูกพันที่เขารู้สึกลึกๆถึงความผูกพันที่มีกับคุณนะคะเพราะพลังงานของ The Hierophant ขึ้นมาเนาะเขาเป็นคู่บุญคู่กรรมของคุณค่ะทำบุญทำกรรมร่วมกันมาเนาะที่เจอกันพบกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะระหว่างคุณกับเขา ในตรงนี้ค่ะถ้าคู่ที่โกรธกันมีปัญหากันเนาะเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจนะ เรายังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ในตรงนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะอาจจะมีคนเข้ามาวุ่นวายกับเขาได้อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบเขาได้อะค่ะจะทำให้เป็นปัญหาจะทำให้เป็นประเด็นกันได้ระหว่างคุณกับเขาที่จะ เขาเรียกมันถ้า มีคนเข้ามาวุ่นวายจะทำให้เกิด การทะเลาะกันเกิดขึ้นได้เนาะ จะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนะคะ แต่ถ้าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าเขาจริงจังกับคุณเขาตัดสินใจที่จะคบคุณแบบจริงจังด้วยความมีเสน่ห์ของเขาอะค่ะมันอาจจะทำให้เกิดบุคคลที่3เข้ามาวุ่นวายได้เนาะและทำให้คุณกับเขาผิดใจกันได้เข้าใจผิดกันได้มีประเด็นที่จะทะเลาะกันได้ค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเนาะ5ไม้นะคะ King of Wands The Fool ค่ะ Queen of Wands นะ3เหรียญ10ดาบ The Empress Death 9ดาบค่ะ แล้วตามมาด้วย2ไม้โอเคค่ะแนวโน้มความสัมพันธ์คู่ของชาวราศีมีนนะคะก็อาจจะพบเจอกับเรื่องราวที่วุ่นวายเรื่องราวที่จะเป็นประเด็นกันได้มีเรื่องเครียดๆเข้ามาเนาะทำให้ตัวชาวมีนเองอะค่ะบางทีบางครั้งก็อยากจะถอดใจเนาะใช้เขาเรียกมันเหมือนกับพอช่วงที่โกรธกันมีปัญหากันใช้อารมณ์ในการตัดสินใจอาจจะมีการบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันนะคะแต่ว่าพลังงานของไพ่คู่ยังอยู่เนาะ King of Wands Queen of Wands ค่ะยังไงแล้วมันตัดกันไม่ได้อยู่แล้วแหละสุดท้ายแล้วต่างคนก็เขาเรียกมันชัดเจนแล้วอะภาพมันชัดเจนแล้วในความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดจากบุคคลที่3ที่เข้ามาวุ่นวายมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เข้าใจผิดกันแล้วทำให้เป็นประเด็นกัน มันเป็นไปได้หมดค่ะในตรงนี้ต้องใช้เหตุผลกันมากๆค่ะ เพราะว่ามองว่า ทั้งคุณทั้งเขาอะค่ะ พยายามที่จะสร้างครอบครัวเนาะ พยายามที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มัน เขาเรียกมันราบรื่นแล้วมันสามารถที่จะไปต่อได้อะ ด้วยพลังงานในตรงนี้ค่ะ อย่างที่มิกาบอกนะว่าเรื่องราวเครียดๆมันจะเกิดขึ้นอะ แต่มันก็เหมือนกับ ปัญหามันมีเข้ามา มันได้แก้ มันก็จบไปอะค่ะ สองไม้ขึ้นมาเนาะ มันเหมือนกับ ก็ได้มันหาทางออกให้กับความสัมพันธ์ หรือคู่ที่โกรธกันมีปัญหากัน จะได้กลับมาเคลียร์ใจ จะได้กลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่อะค่ะ ก็เหมือนเป็นช่วงเวลาที่จะมีประเด็นมีปัญหากันได้ง่ายๆ ตรงนี้ก็ให้ชาวราศีมีนระมัดระวังนะคะ การใช้คำพูด การใช้อารมณ์ หรือ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางทีบางครั้งก็ต้อง ดูให้ชัดเจน เคลียร์ให้ชัดเจนเนาะ ก่อนที่จะ คุย ก่อนที่จะแบบ เป็นประเด็นกันนะคะ ควรจะ ชัดเจนกับปัญหานั้นก่อนเนาะ บางทีบางครั้งอาจจะเป็นความหวาดระแวงความหวั่นใจอะนะ แล้วมันทำให้เป็นประเด็นกันได้ง่ายๆอะค่ะ เดี๋ยวมิกาขอดูพลังงานของไพ่นะคะ เพราะว่ามันยังคงรู้สึกไม่สบายใจอยู่นะในตรงนี้ 7ไม้อ่ะ 10เหรียญ The Tower Queen of Pentacles Strength และ2เหรียญค่ะ ปัญหาเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นเนาะ มันก็คือเป็นสิ่งที่ต้องเกิดหรือว่าในหลายๆคู่อะค่ะ อาจจะเป็นแค่เรื่องราวการขัดแย้ง การขัดใจกันขัดแย้งกันเกิดขึ้น ในเรื่องการตัดสินใจในเรื่องบางเรื่องเนาะ แต่ในหลายๆคู่อะค่ะ เป็นเรื่องของคู่แข่ง เป็นเรื่องของมือที่3เข้ามา แล้วทำให้เกิดประเด็น ทำให้คุณทั้งคู่ทะเลาะกันมีปัญหากันเนาะ แต่ถามว่าเคลียร์กันได้ไหม เคลียร์กันได้ค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วพลังงานความรักยังอยู่ คุณเขายังอยู่กับคุณ คุณยังมั่นคงกับเขา เขาเหมือนกับว่ามีการให้อภัยกัน มีการเคลียร์ใจกัน เพราะสุดท้ายแล้ว คุณก็ไม่ได้ต้องการที่จะจบที่จะยุติความสัมพันธ์นี้เนาะ Infinity ขึ้นมาค่ะ 2เหรียญเนาะ ความรักความสัมพันธ์ที่ มันยังสามารถที่จะสานต่อกันได้ ยังสามารถ return คืนดีกันได้ มันไม่สามารถจะตัดจบกันได้ง่ายๆอะค่ะ ก็ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์อาจจะเจอกับปัญหาอะไรก็แล้วแต่ แต่คู่ของชาวราศีมีนนะคะ ยังคงเคลียร์ใจกันได้ ยังคงที่จะปรับจูนกันได้อยู่เนาะ ไม่ถึงขั้นที่จะแตกหักอะค่ะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวราศีมีนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์สมหวังนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ